โรคมะเร็งในลำไส้ใหญ่
โรคเบาหวานครับ
ไขมันอุดตันเส้นเลือด
ความดันโลหิตสูง
โรคหัวใจครับ
และนี่คือห้าอันดับโรคที่เกี่ยวกับอาหารที่พระสงฆ์อาพาธมากที่สุด โดยโรคที่พระสงฆ์อาพาธเป็นอันดับหนึ่งคือโรคความดันโลหิตสูง
ในปัจจุบันจากการศึกษาวิจัยสุขภาพของพระสงฆ์พบว่าจำนวนพระสงฆ์ที่อาพาธมีจำนวนมากขึ้น โดยสาเหตุหลักมาจากการฉันอาหารที่พุทธศาสนิกชนนำมาถวาย
ซึ่งถ้าสังเกตให้ดีจะพบว่าโรคเหล่านี้สาเหตุมาจากอาหารที่มีรสจัดเกินไป เช่น หวานจัด มันจัด หรือเค็มจัด เมื่อฉันมากๆเป็นประจำจะก่อให้เกิดอันตรายต่อสุขภาพ
โรคหลายๆโรคเนี่ยเท่าที่พบแล้วก็เป็นกันค่อนข้างขยายตัวมากขึ้นในหลายๆปีที่ผ่านมา พระท่านเป็นโรคเกี่ยวกับเรื่องของ โรคกระเพาะอาหารและลำไส้นะฮะโรคความดันโลหิตสูงโรคเบาหวาน ส่วนใหญ่ก็จะเป็นปัญหาที่มาจาก อาหารที่ญาติโยมเอาไปถวายหรือใส่บาตรซึ่งอาหารพวกนั้นเนี่ยในส่วนของญาติโยมเนี่ยมักจะเลือกเป็นอาหารที่คิดว่าเป็นอาหารที่ดีที่สุดให้กับพระ แต่จริงๆแล้วเนี่ยอาหารเหล่านั้นเนี่ยเป็นอาหารที่อาจจะมีผลลบต่อสุขภาพของพระนะฮะเช่นพวกอาหารมันจัดหวานจัดเค็มจัดอย่างเช่นทองหยิบฝอยทองทุเรียนซึ่งสิ่งเหล่านี้เนี่ยก็ไปทำให้ สุขภาพท่านเสียมากขึ้นส่วนหนึ่งก็เป็นเรื่องพฤติกรรมการฉันของท่านเองอีกส่วนหนึ่งก็คือญาติโยมเอามาถวาย งั้นมันก็เลยกลายเป็นภาวะที่เป็นร่วมกันว่าพระไม่ได้เลือกฉันอาหารที่เหมาะสมญาติโยมก็ไม่ได้เลือกอาหารที่มีคุณค่าให้กับพระ
คนที่มาทำบุญใส่บาตรถ้าเป็นวัยรุ่นหรือคนทำงานที่มีการดำเนินชีวิตแบบเร่งรีบ มักนิยมเลือกซื้ออาหารชุดที่มีขายอยู่ตามท้องตลาดเพื่อความสะดวกเมนูที่นิยมใส่ส่วนมากคือแกงเขียวหวานพะแนงมัสมั่นส่วนขนมจะเป็นทองหยิบทองหยอดและฝอยทองโดยทั้งคนใส่และคนขายไม่ได้คำนึงถึงสุขภาพของพระสงฆ์
อาหารที่ใส่ก็จะตามร้านที่เขามีอะค่ะอย่างเช่นแกงเขียวหวาน
พวกพะโล้แกงเขียวหวานนะครับ
มีแกงกะทิ
ก็มีพะแนงเขียวหวาน
เป็นพวกต้มข่าไก่
และเมื่อสอบถามถึงเรื่องการคำนึงถึงสุขภาพของพระสงฆ์หลายคนก็ให้คำตอบที่ตรงกันว่าไม่ได้คำนึงถึงสุขภาพของท่านเลย
ตรงจุดนี้ไม่ได้คิดถึงเลยค่ะ
ไม่ได้คำนึงครับ
ไม่ค่อยเท่าไหร่
ก็ไม่ได้คำนึงหรอก
แต่ถ้าหากคนที่ใส่บาตรเป็นผู้สูงอายุ ก็จะเลือกทำอาหารมาเอง โดยเมนูที่ทำจะขึ้นอยู่กับความชอบส่วนตัวหรือคนที่เสียชีวิตไปแล้วชอบทาน
โยมส่วนใหญ่ที่นำอาหารมาถวาย ตนเองชอบสิ่งใดก็จะนำสิ่งนั้นมาถวาย เช่น ชอบข้าวขาหมู ก็นำข้าวขาหมูมาถวาย
นอกจากอาหารแล้วยังมีความเชื่อเรื่องของชื่อขนมที่เป็นมงคล ว่าถ้าหากได้ใส่บาตรจะเป็นสิริมงคลกับตัวเองและครอบครัว
มันเป็นความเชื่อที่ที่ผิดผิด ทองหยิบทองหยอดฝอยทองอะไรต่างๆของที่เป็นมงคลเนี่ยที่เรามีความเชื่อกันเนี่ยแล้วจะรวยเนี่ย โลกนี้ก็ไม่ต้องทำงานทำการกันแล้วการออกกำลังกายของพระสงฆ์ การเดินจงกรมการนั่งสมาธิการกวาดวิหารลานเจดีย์ อย่างเงี้ยเป็นการออกกำลังกายการบิณฑบาตนี่ก็ออกกำลังกายอย่างดีที่สุดเลย
จะเห็นได้ว่าการใส่บาตรส่วนใหญ่จะทำตามความเคยชินและความสะดวก ดังนั้นเราควรเลือกอาหารที่มีประโยชน์ครบทั้งห้าหมู่ เช่น ข้าวกล้อง ผัดผัก แกงจืด น้ำพริก เนื้อปลา ผลไม้ และที่สำคัญควรหลีกเลี่ยงอาหารประเภทแกงกะทิ หรือขนมหวานที่มีน้ำตาลสูง เพื่อสุขภาพของพระสงฆ์
ประเด็นเรื่องการใส่บาตรเนี่ย หรือว่าการฉันอาหารของพระที่ให้มีคุณภาพเลยนะฮะเช่นน้ำพริกผักต้มนะฮะปลาย่างนะฮะ ซึ่งสิ่งเหล่านี้เนี่ยดูเป็นอาหารพื้นๆแต่เป็นอาหารที่มีคุณค่าสูงนะฮะ
หลังจากที่ได้สอบถามและแนะนำให้ปรับเปลี่ยนพฤติกรรมการใส่บาตรของพุทธศาสนิกชนและพ่อค้าแม่ค้า ทางทีมงานได้กลับไปที่ตลาดท่าทราย เห็นได้ว่าคนที่ใส่บาตรและพ่อค้าแม่ค้า ยินดีที่จะเปลี่ยนแปลงพฤติกรรมการใส่บาตรและปรับเปลี่ยนเมนูอาหารที่ทำขาย เพื่อให้พระสงฆ์มีสุขภาพที่ดีขึ้น
ถ้าเกิดว่ามีการรณรงค์แบบจริงจังนี่ก็จะให้ความร่วมมือเหมือนกันค่ะ
เปลี่ยนแปลงอะครับ
ใช่ค่ะ เปลี่ยนแปลง
เพราะว่าน่าจะเปลี่ยนนะ ได้
การตักบาตรเป็นเรื่องที่ดีที่เหล่าพุทธศาสนิกชนชาวพุทธควรให้ความสำคัญ และหันมาใส่ใจกับอาหารให้มากขึ้น เพื่อเป็นการลดปัญหาเรื่องการอาพาธของพระสงฆ์ คนใส่บาตรก็มีความสุขจากการได้ทำบุญ สุดท้าย หากทุกฝ่ายร่วมมือกันในการดูแลสุขภาพของพระสงฆ์ก็จะช่วยทำนุบำรุงและสืบทอดศาสนาพุทธของไทยให้เจริญสืบไป